ดีตอนเที่ยงๆ จ้า พากันเข้าป่าอีกเด้อจ้า มื้อนี้สิหมานบ่น้อเนาะ หลังนั้นก็จะสร้างใหม่บ่พี่
แม่น ใหญ่หาใหญ่เงิน
เออ
เขาเจ้ามีที่เนาะ ก็ลงแต่ทุนเฮ็ดเฮือน
คนรวยก็รวย
เอา สวีเดน เอา
เอา ดอกอะไรนี่
อ๋อ
ดอกอะไรทำไมสวยจัง
มันฝรั่ง
อ๋อ มันฝรั่งเป็นดอกแบบนี้บ่
นี่แสดงว่า fast potatis คือมันฝรั่งเหนียว
โอ้ ว่าติ อุ้ย มาอยู่สวีเดนหัวก็เห็นดอกมันฝรั่ง
มันฝรั่งค่ะ ดอกสีขาวนี่เป็นมันฝรั่งธรรมดา อันนี้แสดงว่ามันฝรั่ง fast potatis ออกม่วงๆ จักหน่อย
โอ้ ว่าติ พี่ดานี่รอบรู้เว้ย
ไม่ ซื้อมันฝรั่งมากินนี่ คัน
นี่บ่ พ่อใหญ่อันนี้ถามดีดีเด้นี่ พ่อใหญ่อันนี้ ว่าแต่เฮากันไกลมา ย่างมากับชิวมีนวลนั่น พากันย่างมาแหม แต่อยู่บ้านโบแหม ย่างมาฮอดป่าเก็บเห็ดเบิ่งดู เกือบเป็นลม <laughs> ว่ามันสิใกล้ๆ พี่ดา
จังได๋ยังพากัน
วิวนำทาง ไอ้ชิวมีนก็เหยียบเป็นลมคือกัน พ่อใหญ่อันนี้ว่าพวกเธอสิไปไสว่าซั่นเด้ เห็นผู้หญิงสองคน ผู้หญิงจากเอเชียน่ะ พวกฉันสิไปเก็บเห็ดว่าซั่นเด้ ชิวมีนว่า อาลิกะทินเพิ่นว่า เออ
โชคดีนะ
เออ
มันๆ นะ
เออ
ภาษาบ้านเฮา
โอ้ย บ้านทางนี้เนาะ เบิ่งยามไหนก็ไม่เบื่อจ้ะ ป้า นกมากินหยังน่ะพี่ ขาวเต็มพลุ่นเต็มเลยพุ่นน่ะ
ไส้เดือน
ป้า พ่อใหญ่อันนั้นแล้วไถรถไถไปที่นี่ นกก็เต็มเลยบาดนี้
มาหากินไส้เดือน หากินแมลง
โอ้ ว่าติ ตั๊กแตนแบงสิได้เนาะ
ไม่
โอ้ย นกแม่พี่น้องเอ้ย บ่ ป้าด ท่อเฮ็ดอีหยังนี่ ท่อนี่ เขามีโครงการอีหยังเขานี่
สายอินเทอร์เน็ตหรืออะไร
เข้าป่าเลยจ้ะพี่น้อง
ตัดเบิด
ป่าเห็ด บ่เป็นเขาทำลายป่าเห็ดเฮาหมดแล้วบ่
เห็ดดำอยู่ในมุมนี่ เห็ดเหลืองก็มี
ว่าติ
แต่ว่าบ่รู้ว่า
นี่เห็ดปวกพะนะว่า เห็ดปวกสวีเดนพะนะ มันบ่แม่นดอก หาว่า บ่ บ่ เห็ดปวกนี่มันสิเป็นอันขาวๆ
เห็ดปวกตาบไหม เห็ดปวกดำไหม
เห็ดปวกดำซะติ โอ้ย
เห็ดปวกบ้านเฮาแหม
ดอกแรกแหกมันพอแล้วจ้า น่ะ อุ้ย
นี่กินได้
เห็ดปวกดำบ่ เดินตามป่า เข้าไปทางนี้บ่ นั่นตี้น้องว่ามันสิออก ปื๊ด พี่น้อง พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องกก เบิ่งได้บ่ลูก พู้นน่ะ คือบักใหญ่เลย อุ้ย นั่นกะแม่น นั่นกะแม่น อุ้ย ดอกใหญ่ นั่นตี้ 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 เจอแล้วจ้า เจอแล้ว เก็บจ้า เก็บ เก็บ เหง้าใหญ่ใหญ่จ้าพี่น้อง สวยๆ จ้า
มันคือหน่อยแท้
พู้นน่ะ แต่ว่าดอกใหญ่ ดอกใหญ่
เอาปกไว้
ปกไว้ <laughs> กันออกตั้งแต่ละจุ่มมันก็
โอ้ย ตายพี่น้อง
พี่น้องป้อง
แม่เอ้ย
สาธุ เอิ้นหาพ่อหาแม่ <laughs> พ่อเห็ด โอ้ย หัว
เลย ยุงเจาะ
ยุงให้เจาะอดเอา เห็นแต่ละป่าเอิ้นหาพ่อหาแม่
เพื่อเห็ดอย่างเดียวนะ
เพื่อเห็ดว่าติ มันหลาย มาเก็บเห็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าติบักบูแบคือดกแท้นี่แหม เบิ่งเด้อ <laughs> เซียนจากไทยมาเก็บเห็ด <laughs> โอ้ย แล้วนายเจ๊ใหญ่มาหาเก็บเห็ดเด้อบัดนี้ เออ เออ ไป ไปหาแนวมัก บ่เมื่อยดอกแนวมัก โอ้ย แล้วพี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่จ้ะ นี่กำลังสิออกจ้ะ พ้อแล้วเด้อ สองดอกป่านี่ แอปเปิ้ลพ้อแล้ววะติ โอ้ คือสิบานแท้แอปเปิ้ลนะฮะ เอ๊ะ ดอกหนึ่งจะได้เลี้ยงอ้อยห้อยอยู่นี่เด้ หมู่ไปทางใด คือมีดอกเดียว เผิ่งข้าว
เผิ่งข้าว เผิ่งหวาน เห็ดเผิ่งหวาน ผู้ใด ขาลาย
ผู้ใดตั้งชื่อว่าเห็ดเผิ่งข้าว ตั้งเอาเอง
คิดบ้านเฮาแล้ว
<laughs> ตั้งชื่อว่าเอาเองว่าเห็ดเผิ่งข้าว โอ้ยเนาะ หมานบ่ทางนั้น ปีใดก็สู้พี่ดาบ่ได้จักปีวะ แล้วเขาว่ากระดูกคนละ พ.ศ. แม่นอีหลีเด้ <laughs> กระดูกคนละเบอร์ ตักแบว่าซั่น ตักแบนี่ลาวได้เทื่อละ 40 โลแหม ขนาดลาวว่าลาวเมื่อยน่ะ 40 30 โล อันนี้ได้เทื่อละ 20 โล เก่งอีหลีว่ะ ปวดปานนั้นว่าปวดแอวย่างไวกว่าหมู่ บัดยามมันยามนั้นคือกันเด้ ยามตักอันนั้น โอ๊ย ปวดแอว ปวดแอว แต่ว่าไปเร็วกว่าหมู่ ไปเก็บเห็ดป่าจีนพุ้นนะ เพิ่นบ่ทันจักเทื่อ แล้วจำได้ไหมว่าดอนนั่นเคยออก ดอนนี้เคยออกไหม พี่จำบ่ได้ดิ จนว่าลาวบอกว่านั่นเด้ ที่โตเคยเอา ลาวจนบ่ว่า หมุนป่าจ้ะพี่น้อง หมุนง่วมง่วมติ
เก็บเหลือไว้บ่เอามัน มันก็เลยเกิด
ว่าติ โอ้ย นี่นี่นี่ จุ่มหนึ่งพี่ดา พี่
เออ นั่นแหละ
จุ่มสวยๆ มา มาเป็นป่าเลย บ่ บ่ มาเก็บเอาไปตื้มกันนี่
โอ้ย เก็บทางนี้ก่อน ทางนี้
อุ้ย ป่าทุนน่ะ
<laughs>
ใช่หมดเลย
เฮ้ย บ่ย่างมาติ
พุ่น บ่เลย บ่รู้จัก อุ้ย ทางหลังก็มีได้ อย่าเหยียบแล้ว นั่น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 
เออ
ดอกใหญ่ๆ พุ่นน่ะ
ได้เอาย่างเอาไปให้แม่ใหญ่นั่นตัวนี้
ใช่เลย ใช่เลย
ที่บ่กิน
มา มา เก็บไปขาย เก็บไปขายเฮา ร่วมกันได้อยู่ 2-3 โลอยู่นี่ มาพุ่นน่ะ โอ้ สวยๆ โอ้ย พี่ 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 เอาเดินเดี่ยวเลย เดินเดี่ยวเลยนี่ นี่สองดอก โอ้
มันเกิดน้อย
นั่น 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 ดอกบักใหญ่อีกแล้ว
เกิดน้อยปีนี้
ป๊าด
มันทันถึงเวลาเกิดเพิ่น
แม่น นี่เกิดแต่ละเทื่อก็สิเป็นประมาณนี้ อุ้ย สวย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลย หาอีก หาอีก นั่นก็แม่นจ้ะพี่น้อง นั่นก็แม่น อุ้ย เห็ดจังได๋มาออกอยู่หม่องเป็นแปน เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ หญ้าก็บ่มีบัดทีนี้ อุ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ สวยๆ จ้ะ เบิ่งแหน่ อุ้ย นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น มีอีกไหม มีอีกไหม อุ้ย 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 มือซุนไปทางใดถึก โอ้ย ออกอยู่นำอันใบไม้แหมพี่น้อง เปิดเอาแหม พุ้นน่ะ โอ้ย สะอ่อนเนาะ ออกก็ออกเป็นจุ่มจ้ะ ออกเป็นหมู่ มีอีกไหม โอ้ย นี่บ่ทันได้ใหญ่จ้ะ ยังสิเกิดขึ้นอีกอยู่จ้ะนี่ อันดอกนี้ซ้ำนี่ก็ได้อยู่จ้ะนี่ มันก็เอารถเนาะ ขามันยาวอยู่เนาะ ปกไว้จ้ะ ปกไว้ ป๊าด พี่น้อง มึงจุ่มนี่จ้ะ ดูจุ่มนี้สิ ป๊าด ปานเห็ดปวกไก่น้อยจ้ะ เบิ่งแน่ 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 อุ้ย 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 คือเป็นตาฮักแท้ละบาดที่นี่เนาะ ตุมุติ ว้าย พุ่น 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 อุ้ย พุ่นพี่น้อง ป๊าด สองจุ่มสามจุ่มเรียงกันจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เก็บจุ่มนี่ก่อนเนาะ โอ้ โอ้ เจอทีเด็ดแล้ววันนี้เนาะ นี่ ค่อยๆ ค่อยๆ จ้ะ โอ้ มาเก็บเอาหมานคักเด้อมื้อนี้เด้อ มาปกไว้ นี่แหละพี่น้อง ถ้าพ้อก็พ้อแบบนี้แหละจ้า เบิ่งแน่ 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 อุ้ย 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 ถ้าเจอแบบนี้นี่ หลายๆ จุ่ม จักหกเจ็ดจุ่มนี่เด้อ อุ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สวยจ้ะ สวย นี่ งามเนาะ พุ้นอีก พุ้นอีก พุ้นอีกอะ ปลาสิย่างออกเลยเด้นี่ บ่เห็น จะได้มาพ้อหม่องทางออกเนาะ อันนี้ปกไว้จ้ะ ปกไว้ อีกหนึ่งดอกจ้า โอ้ ไปใส่ โอ้ นี่เด้ อีกดอกหนึ่ง อันนี้บ่ทันได้ใหญ่จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ พี่น้อง จุ่มหนึ่ง บ่แม่นดอกหนึ่ง สามดอก สวยๆ อ้วนๆ จ้ะ สวยๆ จุ่มหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง จุ่มนี้ จุ่มนี้ สวยๆ จ้ะ งามงามงาม ขาอ้วนๆ เนาะ โอ้ย ดอกนี่ตายจ้ะพี่น้อง อันนี้มันคนเหยียบหรือมันเพิ่นเน่าเนาะนี่เนาะ อันนี้เสียดาย เอาก่อนจ้ะ ได้เคลียร์แล้วเนาะ ไม้มาแล้วบ่ นึกว่าอันกำลังว่าสิไปเล่นนำอยู่ ไปเก็บผลไม้นำอยู่ เหมือนมาพากันมาแล้ว พุ้นน่ะ พี่ดาแล้วเก็บพุ้นน่ะ เห็นบ่ เป็นป่าเป็นป่าอยู่พุ้นน่ะ พี่ก็เอาอยู่อ้อมแอ้มแถวนี้ละ นี่พี่จุ่มหนึ่ง
มันมาเกิดเลาะนี่ล่ะ
นั่น พี่น้อง มันก็เปิดเอานำป่าหญ้าสิล่ะจ้า เห็ด เอาไปอยู่ทางหลังนั่นน่ะ
เอาแล้ว
เอาเบิดแล้วมันบ่ เดี๋ยวนะ เออ ตาดีตัวละเนาะ เซียนเก็บเห็ดจ้ะ
เอาหม่องเคยเอาเนาะ ก็เลยแวะมา
เซียนเก็บเห็ด
แวะมาเบิ่ง พอได้เก็บ
นี่จุ่มหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งพี่ ขายาวอยู่ เอาเลย
เฮ้ย สั่นกุดดุด
มาแป๊บเดียวได้แต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เบิ่งอยู่นี่เก็บแต่มื้อเช้านี่ เซียนเซียนเก็บเห็ด หยังนี่ เห็ดอะไรเอ่ยนี่ บ่แม่นเห็ดละโงกเด้อจ้ะเด้อ นี่เด้อ แต่มันอยู่บ้านเฮากินได้นะ เอ้า อันนี้เห็ดผึ้งก็นี่ อุ้ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งออกแล้วนี่ จะเอาจ้า เอาไปกินเนาะ แซ่บจ้ะ ได้กินอยู่จ้า พอได้แล้วแลงเนาะ หมู่ไปทางไหนเนาะบาดนี้เนาะ แล้วจ้า กินกาแฟกินอันนั้นแล้วก็พากันกลับบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง ตัดขาเห็ดแล้วก็กลับบ้านจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะ ขอบคุณผู้ที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every